อีกเรื่องหนึ่งครับเราไปดูอุบัติเหตุช่วงนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่พัทยาการจราจรก็จอแจแหละครับแต่ว่าอันนี้เกิดขึ้นตอนดึกๆประมาณสักเกือบตี 4ที่ผ่านมาทางตำรวจที่พัทยาเขาได้รับแจ้งเหตุมีชาวต่างชาติขับรถยนต์เราไปเฉี่ยวชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ติดไฟแดงอยู่แถวแหลมบาลีไฮนี่แหละครับแล้วปรากฏว่ามีทั้งผู้ที่บาดเจ็บมีทั้งผู้เสียชีวิตตำรวจเข้าไปแล้วก็เจอกับรถจักรยานยนต์ที่ถูกชน2คันเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันหนึ่งอีกคันหนึ่งนะครับก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
Honda Wave ชนแล้วก็ตะแคงกันเสียหายนะครับผู้บาดเจ็บก็นอนกระจัดกระจายกัน5คน4คนแรกเป็นครอบครัวเดียวกันมีคุณธนงศักดิ์อินวันครับก็มีบาดแผลฉีกขาดที่ใต้คางขาซ้ายก็เป็นแผล ส่วนภรรยาคือคุณอำไพอันนี้น่าสงสารเลยแหละครับเพราะว่าถูกชนแล้วก็เสียชีวิตคาที่ศพกระเด็นไปข้างทางใกล้ๆก็มีน้องเนยที่เป็นลูกวัย5 เดือนเท่านั้นเองนะครับก็ร้องกระจองงองแงด้วยความตกใจคนเป็นพ่อก็คือคนที่รอดตายเนี่ยก็ ใจจะสลายแหละครับกับภาพที่เกิดขึ้นผู้ที่บาดเจ็บอีกหนึ่งรายก็เป็นผู้ที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนอนนิ่งอยู่บนถนนเหมือนกันครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนี้ทราบว่านายธนงศักดิ์มีอาชีพขายดอกไม้นะคะกำลังขับรถสามล้อพ่วงนี่แหละค่ะมาพร้อมกับครอบครัวจะนำดอกไม้ไปเร่ขายให้นักท่องเที่ยวแถวๆย่าน วอล์คกิ้งสตรีท พัทยาใต้แต่ระหว่างขับรถมาจอดรอไฟแดงอยู่จู่ๆรถยนต์เก๋งซึ่งมีคนขับเป็นชาวรัสเซียกับเพื่อนขับมาด้านหลังด้วยความเร็วแล้วก็เฉี่ยวชนกระแทกค่ะจนทำให้ครอบครัวบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะส่วนชาวรัสเซียคนนี้ค่ะหลังจากเฉี่ยวชนเสร็จก็ขับหนีขึ้นไปที่ถนนเขาพระใหญ่ก่อนที่จะถูกตำรวจสายตรวจแล้วก็ตำรวจตู้ยามเขาพระสกัดจับกุมตัวไว้ได้ค่ะ
ครับ
โดยคนขับรถค่ะหลังจากที่พบตัวแล้วนะคะอยู่ในสภาพอาการคล้ายมึนเมาชื่อว่าคอนสแตนตินโวกเป็นชาวรัสเซียตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลทันทีเพื่อแจ้งข้อหาต่อไปค่ะ
ครับอีกเหตุการณ์หนึ่งครับนอกจากที่แหลมบาลีไฮตอน 2:30 เจ้าหน้าที่ที่บางละมุงได้รับแจ้งเหตุมีรถยนต์ไปชนกับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันแล้วที่สำคัญก็คือแหมอันนี้น่าเป็นห่วงคือรถเนี่ยพุ่งเข้าไปในบ้านประชาชน
ค่ะ
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายเกิดเหตุแถวแยกสัญญาณไฟหนองเกตใหญ่ฝั่งขาเข้าเมืองพัทยาตรงหนองปรืออำเภอบางละมุงครับเป็นรถ Honda Civic ไปชนบ้านเรือนประชาชน3หลังด้วยกันซึ่งแถวนั้นเป็นร้านรับต่อพรบร้านอาหารตามสั่งร้านถ่ายเอกสารก็เป็นชุมชนคนอยู่นี่แหละครับทำให้อาคารก็พังถล่มลงมารถก็เสียหายมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถเก๋ง3รายและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยในนั้นนะครับก็คือนายนันทวุฒิองค์กลางนอนนิ่งอยู่กับพื้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องปั๊มหัวใจไปช่วยเหลือในนี้มีผู้ที่เสียชีวิตด้วยครับเป็นสุภาพสตรีอายุประมาณ 20-25 ปี ก็ตายกลางถนนเลยแหละครับถัดไป200 เมตรเจอกับมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายผู้บาดเจ็บคนอื่นๆก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอันนี้น่าสลดทีเดียวฮะ
ค่ะ สอบถามไปยังคนขับรถเก๋งนะคะชื่อว่านายสิทธิชัยเอี่ยมมะเฟืองอายุ 24 ปีเขาบอกว่าเดินทางมาจากชลบุรีค่ะขับตามกันมา 3 คันนะคะตัวของเขาเองขับอยู่คันที่ 2 พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสี่แยกไฟแดงค่ะจู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์กลับรถกระทันหันนะคะตัวเขาเองบอกว่าพยายามเบรกแล้วก็หักหลบแล้วแต่ไม่พ้นสุดท้ายก็เลยชนเข้าไปอย่างจังค่ะแล้วก็เสียหลักไปชนเข้ากับบ้านเรือนประชาชนด้วยนะคะทำให้มีตัวเลขของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บมากมายอย่างที่พูดมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันละครับว่ามีรถมอเตอร์ไซค์กลับรถกระทันหันจริงหรือไม่ทำให้เสียหลักการควบคุมจริงหรือไม่
ค่ะ
ทราบแต่ว่าถ้าเป็นจริงมอเตอร์ไซค์ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนะครับ